เข้าใจนะคือผมก็เข้าใจนะที่น้าพูดเนี่ยแต่ผมนึกในใจว่าไอ้ความ
<laughs>
security ของประเทศอะผมว่านี่เป็นเรื่องสำคัญนะคือประเทศทุกประเทศเดี๋ยวนี้ในโลกใบเนี้ย
มันสำคัญมันสำคัญ
เขาอะ เน้นเรื่อง security มากเพราะว่ายิ่งประเทศมันเปิดมากๆเหมือนบ้านนา
อืม
เปิดบ้านมากๆยุงแม่งก็เข้าเยอะจริงไหมนอกจากยุงเสร็จแม่งมีฝุ่นมีแมลงวันมีขโมยเข้าคือปกติสมัยก่อนเนี่ยเราก็ไม่ค่อยเปิดบ้านให้ใครเข้ามามากมันก็จะมีฝุ่นมีอะไรเข้ามาหน่อยใช่ไหมขโมยขโมยก็จะเราก็ไม่เปิดบ้านให้ใครเห็นใช่ไหมแต่แบบเราเปิดซะขนาดเนี้ยคือผมก็อยากวิจารณ์เรื่องนโยบายวีซ่าฟรีนั่นแหละ
ใช่ใช่ อ่า ใช่ อืม อืม
ว่าเฮ้ย คุณจริงๆคุณควรจะต้องกลั่นกรองมากกว่านี้
อืม
คือโอเค ถ้าสมมุติเราบอกว่าเราเปิดให้คนอังกฤษ เข้าประเทศไทยโดยไม่ต้องทำวีซ่า อันนี้ก็อาจจะพอเข้าใจได้ว่าคนอังกฤษ
อืม
ส่วนใหญ่ก็มีมาตรฐานในการดำรงชีวิตมีมาตรฐานในการ แนวคิดอะไรประมาณเนี้ยแบบหนึ่งแต่ก็ไม่หมายคนอังกฤษแม่งดีหมดนะคนอังกฤษสถุนก็เยอะแยะผมเจออีพวกอังกฤษสถุนก็ต้องมากมายใช่ไหมฮะแต่ก็ยังดีกว่าเปิดแบบเปิดไปเลยอย่างเงี้ย
อ่าใช่ ใช่ โอเพนไปเลยนะอืม
ผมว่ามันไม่ถูกคือมันเป็นนโยบายก็ไม่ได้รัฐบาลนี้รัฐบาลเดียวที่ทำแบบนี้นะมันมาตั้งหลายรัฐบาลแล้วนะ
ใช่
คือมีคนถามว่าอย่างเช่นสมมติ อย่างพาสปอร์ตไทยเนี่ยกับพาสปอร์ตสิงคโปร์ คนที่ถือพาสปอร์ตสิงคโปร์เนี่ยเวลาไปต่างประเทศนะไม่ต้องทำวีซ่าเลย
อ่า
เพราะว่าประเทศต่างๆเขา welcome มากเพราะเขารู้ว่าคนเหล่านี้มีความรู้มีตังค์ มีสารพัดนึกออกไหม
นึกออก
แต่คนถามว่าแล้วทำไมไทยไปยุโรปยังต้องทำ วีซ่าผมบอกแหมก็มึงไปประเทศเขามึงยังหนีอยู่เลย ก็แอบไปเป็นแรงงานเถื่อนไปอะไรวุ่นวายไปหมดนะนึกออกไหม
มันมีพฤติกรรมอยู่อืม
มันมีพฤติกรรมทีนี้ผมถึงบอกว่าเหมือนกันฉันใดก็ฉันนั้นเวลาน้าจะ income คนเข้ามาในแบบ welcome คนเข้ามาในบ้านตัวเองอะ welcome เข้ามาเนี่ย น้าก็ต้องเลือกคนหน่อยอะ
อืม
เหมือนกับที่เราบอกว่ามึงดูหัวนอนปลายตีนมันหรือยัง
อืม
มันมีหัวนอนปลายตีนแบบไหนอะไรเงี้ยคือไม่ใช่แบบมึงเปิดเข้ามาเละเทะ แล้วเสร็จแล้วเนี่ยผมต้องบอกว่าส่วนหนึ่งอ่ะ ผมก็โทษจริงนะฮะอีนโยบายวีซ่าฟรีของประเทศไทยเนี่ยแหละ
อืม
เป็นตัวต้นเหตุที่ทำให้เกิดอาชญากรรมเข้ามาขนาดนี้แล้วเสือกวีซ่าฟรีให้ใครไม่วีซ่าฟรีวีซ่าฟรีให้จีน
<laughs>
โอ้โห คือคนจีนไม่ได้เลวหมดนะผมก็ยืนยันคนจีนเนี่ยดีๆก็เยอะ
อ่า แต่แค่1% ของเขาเนี่ยมันเยอะนะอ่า
แต่ผมจะบอกนะเลยนะฮะ อีคนจีนที่มันไม่ค่อยได้เรื่องอ่ะมันชอบมาเมืองไทย
อืม
น้าไปยุโรปน้าไปประเทศต่างๆเนี่ยน้าก็จะเจอคนจีนเต็มเลยนะ
ใช่
ไม่ใช่ไม่ไปมันไปเต็มเลยนะแต่ เวลามันมาเมืองไทยอ่ะมันคือคนจีนอีกกลุ่มหนึ่ง อันนี้ต้องบอกว่าคนจีนดีๆก็มาเมืองไทยนะไม่ใช่ว่าคนจีนดีๆไม่มาแต่มันจะมีคนจีนที่แบบ
อืมอ่าใช่
เนี่ยมาถึงแล้วก็มาเปิดไชน่าทาวน์เต็มไปหมดอ่ะนึกออกไหมแถวแถวห้วยขวางห้วยเขวางอ่ะ
อืม
คือมันนี่เป็นความเละเทะไงแล้วทีนี้กลับมาเรื่องอาชญากรรมอย่างที่เมื่อกี้คุยกันนะ
อืม
คือเพราะว่าเวลามันวีซ่าฟรีเสร็จแล้วการกวดขันในบ้านเราอ่ะ มันไม่เหมือนในเอาง่ายๆอ่ะนะอย่างในสิงคโปร์เนี่ย โอเคคนไทยเข้าไปในสิงคโปร์มันไม่ต้องทำวีซ่าเพราะจะอยู่ในอาเซียนด้วยกันแต่เขาจะมีระยะเวลาว่าอยู่กี่วัน
อ่า ใช่ อ่า
15 วัน30 วันอะไรก็ว่ากันไปใช่ไหมมึงลองอยู่เกินเดี๋ยวมึงเดือดร้อน แต่บ้านเราอ่ะผมจะพูดได้เลยว่าผมพูดจริงบ้านเราเนี่ยอีพวกฝรั่งหรืออีพวกต่างชาติที่เดินกันไปกันมาเนี่ย
<chuckles>
ส่วนหนึ่งอ่ะอยู่เกินทั้งนั้นเลย
อืม
ส่วนหนึ่งอ่ะอยู่เกินแต่ว่าตำรวจไทยก็ใจดีไงเพราะว่า ไม่รู้จะพูดภาษาอะไรกับเขา
<chuckles>
มันมีปัญหาเรื่องภาษาด้วยใช่ไหมฮะคือบางทีเนี่ย เราถึงได้เห็นว่าการเปิดประเทศของเราอ่ะมันเป็นต้นเหตุของความวุ่นวาย ในเรื่องของ security
อืม
มากและที่มันปรากฏอย่างแต่ก่อนนะจำได้ไหมอีทัวร์ศูนย์เหรียญศูนย์เหลืออะไรประมาณเนี้ย
อ่าจำได้
แล้วก็อีเนี่ยอีเรื่อง ไอเนี่ยแหละผมพูดจริงไอ้ scammer ทั้งหลายเรื่องไอ้ call center เนี่ยก็มาจากอีนี่แหละ
อืม
ส่วนหนึ่งก็คืออีฟรีวีซ่าวีซ่าฟรีเนี่ยแหละ ใช่ไหมผมก็ยังไม่เห็นว่าการประชุมคณะรัฐมนตรีทั้งหลายมันจะหยิบประเด็นเหล่านี้มาทบทวน
อืม
มันจะพยายามเปิดมากขึ้นด้วยซ้ำไป ผมก็ถามว่าเฮ้ย การเปิดประเทศแล้วมันกลายเป็นอาชญากรเข้ามาเนี่ยไม่ใช่เรื่องดีแล้วที่สำคัญคือ อย่างบางประเทศเนี่ยเขาให้วีซ่าฟรีจริงแต่เขาเลือกคน
อ่าใช่
เขาเลือกคนเพราะฉะนั้นกลับมาเรื่องนี้นะเรื่องที่ผมจะชวนนะคุยแล้วก็ชวนคุณผู้ฟังคุยก็คือ ไอ้การที่ปล่อยคนจีนที่มันเป็นอาชญากรออกไปอ่ะแล้วคุณไม่มีประวัติเนี่ยเพราะว่าแบบเนี้ยใช้ไม่ได้
อืม
ใช้ไม่ได้เลยแล้วก็มันแสดงให้เห็นถึงความหละหลวมของรัฐบาล แล้วก็ผมก็ไม่เห็นว่ารัฐบาล จะมาเอาจริงเอาจังกับเรื่องนี้นะก็จะมาแบบอุ้ยลอยหน้าบอกว่าอันเนี้ยจีนเขาชื่นชมจีนเขาชื่นชม
ครับ
คือ ผมว่า คือจริงๆควรจะต้องรู้นะว่าบ้านมึงอ่ะบ้านมึงทำไมต้องให้คนอื่นมาชื่นชมก็กวาดบ้านตัวเองดิ
<chuckles> แค่นั้นแหละจบเออ
ก็จัดการตัวเองจัดการไปใช่ไหมคือถ้ามันไม่ไหวจริงๆค่อยขอเขามาช่วยแต่นี่แม่งปล่อยจนเละเขาทนไม่ไหวเขาถึงส่งคนเข้ามา
อ่า อืม
นี่ยังไม่สำเนียกอีกอ่ะผมว่านี่เป็นเรื่อง น่าละอายแล้วนะพูดจริง